จีบเป็นเสียงเพลง
จริงเหรอคะ
เสียงเพลง
เพลง
ร้องให้ฟังเลยแล้วแบบสื่อความหมายว่าจีบ
อืม
อ่า
มอง
ตั้งใจฟังนะ
มองตาหนูสิ
นะฟังนะ
ค่ะ
ยิ้มรอยนี้ให้คุณ
โอ้ย เสียงหวาน
ยิ้มละมุนให้คุณ
ยังไงก็หลง
โดนัทมียังรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ยิ้มผู้ใหญ่ยิ้ม
ลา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  ชอบใจชอบ มาสิมาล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 า
ผู้ใหญ่ยิ้มสู้เขาดิ
ลาลาลาเฮ้ยเธอเจอเธอคนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ้าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่งเหลือ
ยิ้มไว้
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอวันไหนเธอพร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนเธอพร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอ ยิ้มรอยนี้ เฮ้ยเธอเจอเธอ
ไปยิ้มสู้กับเขา
เป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอเจอเธอยิ่งรู้จักเธอยิ่งเหลือ
คุณแม่ คุณแม่น่ารักอ่ะอุ้ยถูกไหมอุ้ยถูกไหมถูกตัว
จริงเหรอ